สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกัน อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดนะคะพี่กับลูกสาวศิษย์หลวงพ่อเงิน เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า เก้า เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง นะคะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก ห้า เก้า เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง นะคะพี่ สแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนกันได้นะคะพี่ อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยเจ็ด เป็นองค์ละสองร้อยนะคะพี่ วันนี้น้องได้มาหน่อยนึงนะคะพี่ อันนี้เป็นรายการที่องค์ละสองร้อยนะคะ อ่ารายการที่หนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็น อ่า พระร่วงรางปืนนะคะพี่ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะพี่ นี่นะคะเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ เก่าๆเลยนะคะ นี่นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลย อันนี้จะเป็นสนิมแดงไหมพี่ นี่นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ น้องขอคนพร้อมรับพร้อมโอนนะคะพี่ นี่นะคะ น้องไม่มีเก็บปลายทางนะคะพี่ นี่นะคะ ตรงนี้ต้องเปิดไว้ที่สองร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สองนะคะพี่ อันนี้จะเป็น อ่า หลวงพ่อเงินนะคะพี่ นี่เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่นะคะ นี่หลวงพ่อหลวงพ่อเงินซ้อนแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่สองร้อยนะคะ อันนี้เป็นรายการสองร้อยนะคะพี่ อ่า น้องขอค่าเดินทางห้าสิบบาทนะคะพี่ นี่นะคะพี่ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่สองร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สามนะคะพี่ อันนี้จะเป็นพระกุนะคะพี่ อันนี้เป็นเนื้อชินนะคะ นี่นะคะพี่ เก่าๆแบบนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ อย่าลืมช่วยน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องด้วยนะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่สองร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สี่นะคะ อันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อว่านนะคะพี่ นี่เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่สองร้อยนะคะ นี่นะคะพี่ ถ้าไม่ชัดยังไงสแกน คิว อาร์ Code มาเพิ่มเพื่อนกับน้องได้นะคะพี่ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่สองร้อยนะคะพี่ น้องขอค่าเดินทางห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปรายการที่ห้านะคะ อันนี้จะเป็นปิดตานะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ วันนี้น้องได้พระมันน้อยนะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้ต้องเปิดไปที่สองร้อยนะคะน้องขอค่าเดินทางห้าสิบบาทนะคะพี่ นี่นะคะพี่เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะพี่ ไม่ไม่ชอบไม่เป็นไรเลื่อนผ่านน้องได้นะคะพี่แต่ช่วยน้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามน้องด้วยนะคะเผื่อชม อี พี หน้านะคะพี่นะ องค์นี้ต้องเปิดที่สองร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่หกนะคะ อันนี้จะเป็นพระรอดนะคะพี่เป็นเนื้อชินนะคะพี่เป็นพระกุนะคะ อันนี้สองหน้านะพี่นะนี่นะคะพี่ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย นี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้น้องเปิดไปที่สองร้อยนะคะน้องขอค่าเดินทางห้าสิบบาทนะคะพี่ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะคะ อันนี้จะเป็น หลวงพ่อพรหมนะพี่นะ นี่นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ สวยๆแบบนี้เลยดูให้ชอบกันเลยนะคะพี่ ถ้ารูปไม่ชัดยังไงทักอ่าสแกน คิว อาร์ Code มาเพิ่มเพื่อนกับน้องได้นะคะพี่ มาขอรูปเพิ่มเติมเดี๋ยวน้องถ่ายรูปให้นะคะพี่ นี่นะคะ น้องไม่มีเก็บปลายทางนะคะพี่น้องขอคนพร้อมรับพร้อมโอนนะคะพี่ นี่นะคะ ตรงนี้น้องเปิดไว้ที่สองร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่แปดนะคะ อันนี้จะเป็นอ่ามเหสวนนะพี่นะ นี่นะคะพี่ นี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันไปเลยนะคะพี่นี่นะคะ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่มเหสวน นี่นะคะ ตรงนี้ต้องเปิดไปที่สองร้อยนะคะพี่นะเนื้อเก่าๆแบบนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันไปเลยนะคะพี่นี่นะคะ ตรงนี้ต้องเปิดไปที่สองร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่เก้านะคะพี่ อันนี้จะเป็นชินราชนะคะพี่ นี่นะคะ น้องได้มาเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่ มีโค้ดใต้ฐานแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ องค์นี้ต้องเปิดไปที่สองร้อยนะคะ น้องขอค่าเดินทางห้าสิบบาทนะคะพี่ ต่อไปรายการที่สิบนะคะพี่ อันนี้จะเป็นเครื่องรางนะคะพี่ นี่เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่ นี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่นี่นะคะเนื้อเก่ามากเลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่ นี่ องค์นี้น้องเปิดไปที่สองร้อยนะคะน้องขอค่าเดินทางห้าสิบบาทนะคะพี่ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะพี่ อันนี้จะเป็นหูยานนะคะพี่ นี่นะคะเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะเนื้อสวยๆกันแบบนี้เลยนะพี่นะเป็นพระกุนะพี่ นี่คราบกุเต็มเลยนะคะพี่ ถ้าอยากได้รูปเพิ่มเติมสแกนไลน์อ่าสแกน คิว อาร์ Code มาเพิ่มเพื่อนกับน้องนะคะ เดี๋ยวน้องถ่ายรูปส่งให้นะพี่นะ นี่นะคะพี่ นี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ องค์นี้น้องเปิดไปที่สองร้อยนะคะ น้องขอค่าเดินทางห้าสิบบาทนะคะพี่ ต่อไปรายการที่สิบสองนะคะพี่ อันนี้จะเป็นพระปิดตานะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลย นี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้น้องเปิดไปที่สองร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสามนะคะพี่ อันนี้จะเป็นพระกุนะพี่นะ นี่นะคะเนี่ย อันนี้น้องลืมชื่อนะ เดี๋ยวไงน้องบอกอีกทีนะคะพี่ นี่นะคะ เป็นพระกุเนื้อชินนะพี่นะ นี่นะคะคาบกุสวยๆแบบนี้เลย นี่ เก่าๆเลยนะพี่นะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่สวยๆแบบนี้เลย องค์นี้น้องเปิดไปที่สองร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ อันนี้จะเป็นอะไรเนี่ย พระเนื้อผงนะพี่ นี่นะคะพี่ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย นี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่เนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ นี่ อันนี้จะหลวงปู่ทวดไหมพี่ หรือพระอะไร น้องก็มองไม่ค่อยเห็นและสายตาจะจะบ่งบอกว่าอายุมากแล้วมั้งพี่ นี่นะคะ องค์นี้น้องเปิดไว้ที่สองร้อยนะคะพี่ ต่อไปรายการที่สิบห้านะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะ นี่นะคะพี่ น้องเรียกหลวงพ่อเงิน อ่า พุทธซ้อน พิมพ์ซ้อนนะพี่ น้องก็เรียกไม่ค่อยจะถูกนะคะพี่ เนี่ยน้องได้มาแปลกๆอย่างนี้เลยนะพี่ นี่นะคะ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่สองร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบหกนะคะพี่ อันนี้จะเป็นพระกุนะคะพี่ เนื้อชิ้นเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะพี่ สวยงามแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อเก่าๆกันเลย องค์นี้น้องเปิดไว้ที่สองร้อยนะคะพี่นะ นี่นะคะพี่ รายการนี้รายการสองร้อยนะคะ พี่น้องขอค่าเดินทางห้าสิบบาทนะคะ นี่นะคะพี่ นี่ สวยๆเลยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะพี่ อันนี้จะเป็นเครื่องรางนะคะพี่ อันนี้จะเป็นช้างนะคะ นี่นะคะพี่ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย นี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะ เนื้อสวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะ เก่าๆกันเลยนะคะพี่ องค์นี้น้องเปิดไปที่สองร้อยนะคะ น้องขอค่าเดินทางห้าสิบบาทนะคะพี่ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะพี่ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ จะเป็นพิมพ์พุทธซ้อนนะพี่ นี่นะคะ น้องได้มาสามองค์นะคะพี่ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย นี่ สวยๆกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะ พี่ๆเคยเห็นไหมคะ น้องเพิ่งเคยเห็นเนี่ยน้องก็เลยเห็นของแปลกน้องก็เลยลองเอามาดูนะพี่นะ นี่นะคะพี่ องค์นี้น้องเปิดไปที่สองร้อยนะคะพี่ พี่แคปรูปบอกเบอร์น้องให้ตรงนะคะ บางทีน้องก็อาจจะเบลอเลยนะพี่หารูปไม่เจอ นี่นะคะพี่ องค์นี้น้องเปิดไปที่สองร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะพี่ อันนี้จะเป็น อ่า กล่องสมเด็จนะคะพี่ นี่นะคะ ของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดนะคะพี่ อันนี้จะเป็นพระกล่องนะคะ เดี๋ยวน้องเปิดยังไง เปิดไม่ถูกแล้วพี่ นี่นะคะ เห็นไหมคะพี่ ชัดไหมเอ่ย นี่นะคะพี่ เดี๋ยวน้องจับดูให้ทีละองค์ก็ได้นะคะพี่ งัดออกไหมเนี่ย นี่นะคะ อันนี้จะเป็นพระกล่องนะพี่นะ นี่นะคะพี่ ชัดไหม ถ้าไม่ชัดยังไงบอกน้องได้นะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ พระกล่องนะคะพี่ นี่นะคะ องค์ที่หนึ่ง ต่อไปองค์ที่สองนะพี่นะ แกะแล้วก็ยัดไม่ค่อยจะลงนะพี่ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นองค์ที่สองนะพี่นะ อันนี้สภาพสมบูรณ์นะคะพี่ ไม่มีชำรุดตรงไหนนะคะ นี่นะคะพี่ นี่นะคะ เก่าๆแบบนี้เลย นี่ อันนี้ได้หลายองค์นะพี่ อันนี้จะเป็นรายการที่สอง รายการสองร้อย อันนี้ซื้อ ซื้อกล่องนี้คุ้มเลยนะพี่นะ เดี๋ยวน้องเปิดไม่ออกค่ะพี่เอ้ย อือหือ แป๊บนะคะ นี่ นี่นะคะพี่ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ เนี่ยองค์ อันนี้องค์ที่สามนะคะ องค์ที่สี่นะพี่นะ เดี๋ยวแป๊บนะคะ งัดไม่ค่อยออกนะพี่ นี่ อันนี้จะเป็นองค์ที่สี่นะคะ นี่นะคะพี่ ให้ดูกันไปเลยว่าไม่ได้ชำรุดนะพี่นะ นี่นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะ กล่องนี้น้องเปิดไปที่สองร้อยนะพี่นะ อันนี้ได้สี่องค์เลยนะพี่นะ เนี่ยโอ้ยน้องยัดไม่ค่อยจะลงอย่างเงี้ยพี่เอ้ยเดี๋ยวยัดไปยัดมาแตกกันพอดี นี่นะคะพี่ อันนี้เป็นของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดนะคะพี่ นี่นะคะ เป็นกล่องกำมะหยี่แบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่สภาพสมบูรณ์ อันนี้กล่องนี้น้องเปิดไปที่สองร้อยนะคะ อ่า ต่อไปรายการที่ยี่สิบรายการสุดท้ายนะคะพี่ อันนี้จะเป็น อ่า พระสมเด็จนะคะ พุทธตันโต อันนี้เป็นพระกล่องนะพี่นะ นี่นะคะพี่ อันนี้ไม่มีกะไม่มีชำรุดนะพี่ อันนี้สมเด็จมีสาม อันนี้พระนอน อันนี้องค์เล็กนะคะพี่ นี่นะคะ อันนี้สภาพสมบูรณ์นะพี่นะ นี่นะคะพี่ น้องแกะไม่ออก นี่นะคะพี่ กล่องนี้น้องเปิดไว้ที่สองร้อยนะคะ น้องได้มามันสภาพแบบนี้เลยนะพี่นะ เนี่ย ได้มาแบบนี้เลย กล่องนี้น้องเปิดไว้ที่สองร้อยนะคะพี่ วันนี้น้องขอฝาก อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดไว้ณที่นี้นะคะพี่ กับลูกสาวศิษย์หลวงพ่อเงิน เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า เก้า เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง นะคะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก ห้า เก้า เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง นะคะพี่ สแกน คิว อาร์ Code มาเพิ่มเพื่อนกันได้นะคะพี่ วันนี้น้องขอจบ อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ด ไว้ณที่นี้นะคะพี่ สวัสดีค่ะ